สวัสดีครับ ผม Chef Burin FC นะครับ วันนี้ จะมาแบ่งปัน เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะครับ ออกวัดสารนาถปี 2516 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมผงพุทโธน้อยที่ชำรุดนะครับ ของปี 2494 นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ประมาณแล้วก็ มีผสมผงที่เหลือจากการสร้างพระมงคลมหาลาภปี 2499 ด้วยนะครับ แล้วก็ มี2พิมพ์ ก็คือพิมพ์ยัน พุทโธและพิมพ์ยันหลังยันเถาะนะครับนี่ครับจะให้ดูนะครับ นี่คือ หลังยันพุทโธนะครับ ซึ่งจะเหมือนกับ รุ่นแรก ปี 2494 นะครับ หลังยันพุทโธ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่คือ ยันเถาะนะครับ นี่นะฮะ แต่ประสบการณ์ก็คือพุทธคุณใช้ดีทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะยันไหนๆนะครับ เพราะว่าผู้ปลุกเสกนั้น เป็นพระยุคปี 2516 นี่ เกจิดังสายระยอง มากันครับข้างเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือพุทธคุณไม่แพ้รุ่นแรกนั่นเองนะครับ ปลุกเสกร่วมกันอธิษฐานจิตทำพิธีในวันที่ สร้างศาลาการประเรียนที่วัดสารนาถนั่นเองนะครับ จังหวัดระยอง ปี 2516 เมื่อเสร็จพิธีก็นำส่วนหนึ่งบรรจุไว้ในที่วัดสารนาถ ขนาดองค์พระนะครับ กว้าง 2 เซนติเมตร สูง 2.9 เซนนะครับ พระสวยๆก็หายากแล้วนะครับตามตลาด และก็แน่นอน เกจิที่ร่วมพิธีปลุกเสกนั้นก็จะมีอาทิ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ หลวงปู่ค่ำวัดวังว่า หลวงปู่บุญวัดบ้านนา หลวงพ่อเรือยหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือ หลวงปู่แหวนสุจินโน และพระเกจิสายธรรมยุตและมหานิกายร่วมกันนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสก ประสบการณ์ผู้ที่ห้อยก็ต่างยืนยันกันว่าใช้แทนรุ่นแรกได้เลยเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมค้าขาย และท่านยังเป็นหมอยาด้วยนะครับ ในสมัยโบราณนะครับ ก็ มีคนที่พูดว่า ท่านมีหูทิพตาทิพล่องหนได้ หยุดฝนได้ อันนั้นเป็น เขาเล่าต่อๆกันมานะครับ นี่นะฮะ ปัจจุบันก็ เริ่มหายากในท้องตลาดแล้วนะครับเพราะว่า ต่างชาติก็มาเริ่มกว้านกันไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นแรกนั้น หลักหมื่นอัพเลยนะครับ ก็เป็นที่นิยมค้นหากันอันนี้เป็น พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับตอนนี้ยังประมาณ สวยๆก็อยู่ประมาณร้อยแก่ๆพันต้นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอในท้องตลาดก็ สามารถเก็บไว้ใช้นะครับไว้ให้ลูกให้หลานได้นะครับมีถ้าส่องชัดๆเนี่ยจะมี พุทธคุณมวลสารเยอะมากเลยนะครับ สังเกตจากองค์พระนะฮะที่ว่ามีรอยคราบแลกเกอร์เนี่ย คนโบราณเขาจะนิยมเอามาทา พระเนื้อผงกันเพื่อที่จะไม่ให้กระเทาะนะครับหรือมีความ เหนียวแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ ส่วนเนื้อหานะครับ องค์นี้ ออกขาวๆนี่ไม่ใช่ว่าเป็นผง ปูหรืออะไรนะครับแต่ว่า มีแป้งรองพิมพ์นั่นเองนะครับค่อนข้างเยอะ นะฮะแต่ก็สามารถออกได้หลายโซนเนื้อนะครับ อย่างเช่นองค์นี้จะผิวเข้มๆนะครับ องค์นี้ออกแบบมวลสารแบบขาวๆนิดนึง นะครับเป็นลักษณะนี้นะฮะ พระดูง่ายครับคมคมคมชัดลึกเลยนะครับ หน้าตาน่ารัก ห้อย เลี่ยมทองให้เด็กผู้หญิงห้อยดีนะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้2494นะครับ พุทโธน้อยรุ่นแรกนั่นเองนะครับก็ประสบการณ์ ส่วนตัวก็ชัดเจนนะครับ เวลามีเรื่องไม่สบายใจอะไรยังไงก็ขอท่านก็ดีขึ้นครับจากเรื่องหนักๆก็กลายเป็นเบาทุกครั้งเลยนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะขายเรื่องการจะขอเรื่องการทำงานเรื่องค้าขายนะครับท่านก็เมตตา แต่เรื่องโชคลาภผมไม่แน่ใจเพราะก็ไม่เคยขอครับ ก็ ส่วนใหญ่จะขอแต่เรื่องงานนะครับตรงนี้ ก็ สำหรับ แม่ชีบุญเรือนเนี่ยที่วัดอาวุธที่อยู่ในถ้าใครอยู่ในกรุงเทพก็ ไป กราบไหว้บูชาสักการะได้นะครับที่ วัดอาวุธศิการามอยู่ตรงจรัญสนิทวงศ์นะครับบางพลัดนะครับ ไปไม่ยากนะครับตรงนั้นก็ เวลามีศาลาเรือนไทยของท่านศาลาของท่านนะก็จะ ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ แล้วก็ ถ้าแนะนำมาผมก็แนะนำว่าเอาผลไม้นะครับไปถวายท่านนะครับผลไม้พวงมาลัยแบบนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็จะเมตตานะครับ ตรงจุดนี้ เป็นพระที่น่าใช้มากครับราคาไม่แพงแถมได้ หลวงปู่ทิมปลุกเสกด้วยครับแล้วก็ยังมีผง ของรุ่นแรก ซึ่งหมายความว่า ดีทั้งนอกดีทั้งในนั่นเองนะครับ ทั้งการปลุกเสกทั้งมวลสารนะครับ ก็ห้อยได้สนิทใจเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เพื่อนๆสนใจอยากชมหลวงพ่ออะไรก็ ติดต่อมาได้นะครับทาง inbox นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ